สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับช่อง DoubleW Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามากันที่โรงแรม KRAM PATTAYA ค่ะ โรงแรมจะอยู่ติดถนนเลยค่ะ ที่จอดรถฝั่งโรงแรมจะมีค่อนข้างน้อย ถ้าไม่พอจอดฝั่งตรงข้ามจะมีพี่ยามดูแลให้ตลอดค่ะ พอเช็คอินเรียบร้อยนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะไปดูห้องพักกันแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปห้องพักนะคะ ก็ขอแวะถ่ายสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ก่อนเลยค่ะ ดูกันหอมปากหอมคอนะคะ ได้เวลาไปห้องพักค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะทุกคน ห้องพักของเรานะคะ เราได้ที่บริเวณชั้นหนึ่งเลยนะคะ เดินไม่ไกลค่ะ ห้องพักของที่นี่จะตกแต่งแบบสไตล์มินิมอล ตกแต่งด้วยสีฟ้า ครามน้ำเงิน แล้วก็ตัดด้วยสีขาวแบบนี้ค่ะ ขนาดของห้องพักนะคะ ก็จะไม่ใหญ่มาก กระทัดรัดกำลังพอดีค่ะ ห้องพักของเรานะคะ เปิดประตูออกไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้เลย แต่เราไม่สามารถเดินออกไปได้นะคะ ก็จะมีกระจกกั้นแบบนี้ค่ะ โรงแรมครามพัทยา ตกแต่งแบบสไตล์Santorini ตัดด้วยสีฟ้า สีขาว สีน้ำเงินนะคะ ทำให้ดูสบายตาไปหมดเลยค่ะ สระว่ายน้ำก็จะมีริมทะเลแบบนี้ด้วยนะคะ ช่วงเย็นน้ำก็จะขึ้น เราสามารถไปถ่ายรูปได้ค่ะ แต่ไม่สามารถลงไปถ่ายด้านล่างได้นะคะ เราสามารถยืนบนโขดหินแล้วก็โพสท่าสวยๆ เพราะว่าเวลาน้ำขึ้นน้ำก็จะชิดริมฝั่งเลยค่ะ อาหารเช้าของที่นี่ก็จะเหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปนะคะ ใครอยากดูภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ DoubleWAroundtheWorld นะคะ เราลงรูปห้องพักนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำสวยๆไว้ด้วยค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง DoubleW Channel ของเราด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงแรมสวยๆอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย